25 25ขึ้นมา22 22มองเพื่อนแล้วไปในรายการธนากาขวาสุดว่ายังไงยกมาด้านหน้าว่าไงต่อวันนี้เข้าหาเลยยิงกันโอ้ย ทันทีครับนี่โอ้โหสวยงามมากนะครับลูกนี้ยกมาด้านหน้าว่าไงต่อวันนี้เข้าหาเลยยิงกันโอ้ย ทันทีครับนี่โอ้โห มาจากทางด้านกาบขวาแล้วครับนี่โอ้โหหมายเลข5นี่ นะครับ อิสเรศชัยสุวรรณนะครับนี่โอ้โห เพิ่งเปลี่ยนลงไปนี่ยิงทันทีเลยนะ โอ้ ยกมาในแดนกลางวนลงนิดหนึ่งแย่งกันอยู่ คืนมาให้เพื่อนยังเอา ตัวเราไปได้19 19กระชากไปให้เพื่อนแล้วไม่ทางขวาว่ายังไงทันเล็บต่อมาเลยฮะดีวัดขึ้นหลังพี่ยิงมันอยู่โอ้ย ตีเสมอจนได้นะครับนี่ ป้าบอลกันง่ายๆนะครับนี่สำหรับทีมสุรินทร์กุสุมา
ฮวดหลี อิสเรศชัยสุวรรณครับ อิสเรศชัยสุวรรณยิงเข้าไปครับ รอชิงครับกับคู่ต่อไปคู่ต่อไปก็มันนะครับวีนอมพบ อู่ช่างโมด เพื่อนช่างโมดครับ เรียบร้อยครับ กุสุมาฮวดหลี เข้าไปรอชิงชนะเลิศระหว่างคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับฝาก